สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy สนับสนุนรายการโดย ที พี ไอ Biosan จุลินทรีย์ชีวภาพ สำหรับบำบัดน้ำเสีย ดับกลิ่น ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเช้านี้ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านมีภารกิจสำคัญท่านให้เกียรติมอบหมายให้ดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวทำหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการแทนท่านค่ะรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นไปของดวงดาวอันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์และศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องหรือละไม้คล้ายกันมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสนภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จันทรคติการตรงกับวันเสาร์แรมหกค่ำเดือนห้าปีฉลูโทศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ท่านอาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วยในวันนี้ก็มีด้วยกันหนึ่งท่านนะคะก็เป็นเจ้าประจำนะคะอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อู่ท่านเป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ไทย ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่น
อีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะค่ะรายการดีๆแบบนี้นะคะทุกๆเช้าวันเสาร์นะคะรายการนี้ก็จะมีด้วยกันสามท่านนะคะอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญวันนี้ท่านติดภารกิจสำคัญพวกเราทั้งสองก็ทำหน้าที่ กันแค่สองคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะคุยกันถึงอิทธิพลของ ชาวราศี
ราศีพฤษภค่ะ
ราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะ ลัคนาอยู่พฤษภปัญญา รู้จบร่ำเรียนเพียรธรรม ดุจพระสุทนได้เมียสาวสวรรค์ย่อมพลัดพรากกันดุจนั้นแลนาค่ะก็เป็น พระราชนิพนธ์ของกรมพระ
ปริมานุชิตชิโนรส
ปรมานุชิตชิโนรสนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็
ค่ะ
ชาวราศีพฤษภนี่เราจะทราบได้ไงคะอาจารย์ว่าเป็นชาวราศีพฤษภ
เอ่อ เอ่อชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายนของทุกปีนะคะก็มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวโคหรือวัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ตำแหน่งของดวงดาวนะคะอาจารย์
อ่ายังไม่ได้แจ้งเลยค่ะอาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ เอ่อ เราก่อนที่จะ
เราก็เริ่มต้นด้วยดาวพระอาทิตย์
เอ่อ ดาวพระอาทิตย์นะคะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ เอ่อ <laughs> ดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้นะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ท่านผู้ชมคะเรามาทราบตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก่อนนะคะ
เชิญ
ดาวพระพุธมีปัญหาอาจารย์
ดาวพระพุธมีปัญหาอ่ะ
เออ นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะคุยกันถึงอิทธิพลของ
ค่ะ
ดวงดาวที่ส่งผลต่อดวงชะตาราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภตอนนี้ ดิฉันขอแจ้งตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก็มาเริ่มจากดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวพระอาทิตย์สถิตที่ราศีมีน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ปลาตะเพียนคู่นะคะ สองตัวที่ร้อยไว้ด้วยเชือกนะคะ ก็ร่วมและกลุ่มกัน สามองค์นะคะ กับดาว มีดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตที่ระยะ ยี่สิบ องศาหนึ่งลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ดาวพระพุธสถิตที่ระยะ สิบห้า องศา ห้าสิบสาม ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นมาตรฐานปรเกษตรและก็นิดนะคะ ดาวพระศุกร์สถิตที่ระยะ สิบเก้า องศา ยี่สิบสี่ ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ตอนนี้นะคะ ดาวพระศุกร์ก็มีพละกำลังนะคะ เป็นมหาอุด ในราศีเมษซึ่งเป็นสัญลักษณ์แพะแกะก็ยังคงมีดาวพระมฤตยูสถิตที่ระยะ ยี่สิบสอง องศา สิบสี่ ลิบดา ในราศีพฤษภ มีดาว ดาวราศีพฤษภนะคะ ขออภัยค่ะท่านผู้ชม ดาว ราศีพฤษภเนี่ยซึ่งเป็นสัญลักษณ์โคตัวผู้ ก็มีดาวร่วมและกลุ่มกันสององค์นะคะ ก็คือดาวพระอังคารและดาวพระราหู ดาวพระอังคารนั้นสถิตที่ระยะ ยี่สิบสี่ องศา สี่ ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งปรเกษตรและราชาโชค ดาวพระราหูสถิตที่ระยะ สิบเก้า องศา ห้า ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งนิดนะคะ ในราศีตุล ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คนถือคันชั่งหรือคนถือตราชั่งนะคะ ก็มีดาวพระเกศสถิตที่ระยะ ยี่สิบ องศา ห้าสิบเจ็ด ลิบดา ในราศีธนู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แพะทะเลนะคะ ก็มีดาวพระจันทร์สถิตที่ระยะ เก้า องศา สิบสี่ ลิบดา ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวนะคะ ก็คือราศีกุม มีดาวร่วมและกุมกันสององค์นะคะ ก็คือดาวพระเสาร์และดาว พระฤหัสบดีนะคะ ดาวพระฤหัสบดีสถิตที่ระยะ หนึ่ง องศา สิบสอง ลิบดา ดาวพระเสาร์สถิตที่ระยะ สิบสอง องศา ห้าสิบ ดาวพระฤหัสบดีนะคะ สถิตที่ หนึ่ง องศา สิบสอง ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งเป็น นิด
ดาวพระพฤหัสอยู่ที่ราศีกุม
ดาว ดาวพฤหัสอยู่ราศีอยู่ราศีขอขออภัยค่ะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสอยู่ราศีกุมนะคะ
ค่ะ
ที่หนึ่งองศาสิบสองลิบดาวันนี้ดาวพระพุธมีปัญหาขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะส่วนดาวพระเสาร์
ดาวพฤหัสบดีนะคะสถิตที่ระยะหนึ่งองศาสิบสองลิบดา
ค่ะ
ดาวพระเสาร์สถิตที่ราศีมังกรหรือมกรนะคะสถิตที่ระยะสิบสององศาห้าสิบสามลิบดานะคะ และก็ นี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ตามคัมภีร์สุริยญาติค่ะท่านผู้ชมคะค่ะอาจารย์ดาวพระฤหัสบดีเพิ่งยกย้ายก็เลยมึนไปหน่อยนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งยกย้ายเมื่อไม่กี่วันเองค่ะอาจารย์นะคะ
นะ เออเนี่ยเมื่อไม่กี่วันไม่ถึงเอ่อเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านี่ไม่กี่วันก็เลยทำท่าแบบมึน
ยี่สิบเก้ามีนา หมื่น
มึนนะคะค่ะและก็นี่คือดวงดาวบนท้องฟ้า
ค่ะ
บนท้องฟ้าณวันนี้ที่ร้อยเรียงได้อย่างสวยงามและลงตัวนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะวันนี้เรามาคุยกันถึงชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ชาวอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วลัคนานี่จะต่างกันยังไงคะอาจารย์กับชาวราศี
ค่ะ ค่ะลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากและสถานที่เกิดนะคะนำมาผูกดวงชะตาแล้วลัคนาของท่านเนี่ยสถิตที่ราศีพฤษภนะคะค่ะก็ต้องมีข้อมูลนะคะเป็นดวงเฉพาะบุคคลเลยค่ะอาจารย์ให้ความละเอียดมากกว่าชาวราศีแน่นอนค่ะ
ค่ะ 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 และ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่เลขหนึ่งไทยนะคะท่านใดก็ตามที่มีดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งไทยอยู่ที่ราศีพฤษภบุคคลคนนั้นเป็นชาวราศีคือภาพกว้างๆนะคะถ้าลัคนาก็คือจุดบุรพาหรือจุดก่อฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่เช่าชะตาเกิดเวลาเกิดเวลาตกฟากเมื่อเช่าชะตาอุแวขึ้นมามีสภาพขึ้นมาเป็นบุคคลก็สามารถมาแบ่งภพแบ่งเรือนตั้งแต่ตนุกดุมพสัจจะ
ค่ะพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภกรรมะลาภะและวินาศค่ะ
สิบสองภพ
สิบสองเรือน
สิบสอง
ราศีนะคะ
ค่ะ แล้วก็คุณลักษณะของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะราศีพฤษภเนี่ยมีดาวประจำตัวนะคะหรือดาวเจ้าเรือนเกษตรของเรือนราศีพฤษภนี่คือดาวพระศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทายกิเลสสมบัติให้ทายศุกร์นะคะคนที่เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีพฤษภนะคะก็จะมีลักษณะเป็นคนที่รักสวยรักงามชอบในเรื่องศิลปะศิลปินนะคะชอบในเรื่องการทำมาหากินชอบในเรื่องการเงินการทองนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นราศีที่สองของดวงเมืองและดวงโลก
ค่ะ
ดาวศุกร์ที่ครองราศีพฤษภธาตุดินตรงนี้เนี่ยจะเน้นไปในเรื่องโภคทรัพย์กิเลสสมบัติการเงินการทองการทำมาหากินตรงนี้เป็นเรื่องหลักๆนะคะแล้วก็ชอบใช้เขาเรียกว่าชีวิตในลักษณะมี
ค่ะ
มี Art of Life นะคะหรือเอ่อมีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะมีรสนิยมที่ดีนะคะค่ะเอ่อแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ราศีเนี่ยเป็นโคหรือวัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นลักษณะนิสัยก็จะค่อนไปทางโคหรือวัวก็คือค่อนข้างที่จะดื้อนะคะ แต่เป็นลักษณะเป็นคนที่จะดื้อเงียบหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ มีพละกำลังมาก เวลาโกรธหรือโมโหนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ก็จะค่อนข้างที่จะรุนแรง
ค่ะ
มากทีเดียวนะคะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยนะคะที่ เป็นคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวพระศุกร์สถิตที่ราศีธาตุดินนะคะอาจารย์
ค่ะ ก็ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเป็นธนูลักษณ์ของชาวราศีพฤษภ
ค่ะ
ก็บุคคลใดก็ตามที่เป็นชาวราศีนี้ลัคนาราศีนี้ก็จะเก็บเงินเก่งด้วยอาจารย์เนื่องจากเป็นภพกระดุมพระของดวงเมืองหรือ
ใช่ค่ะ ดวงโลกนะคะ
ดวงเออนะคะ เพราะฉะนั้นจะเก็บเงินเก่งจะค่อนข้างที่ว่าก็เรียกว่า
ชอบสะสม
เออ เออชอบสะสมเรื่อง
นะคะชอบทำมาหากินนะคะ
เรื่องเงินเงินทองทอง
เรื่องเงินเงินทองทองเป็นเรื่องหลัก
แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงด้วย
เปลี่ยนแปลงยากเนื่องจากเป็นราศีธาตุดิน
เออแล้วก็
นะคะ
เรียกว่ารักความเจริญก้าวหน้ามาก
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดื้อตาใสด้วย
ใช่ค่ะ
เออเหมือนสัญลักษณ์โค
สัญลักษณ์โค
เออนะคะ
นะคะค่ะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นก็เป็น ราศีประเภทเขาเรียกว่าสถิระ
สถิรราศีก็คือมีความมั่นคงนะคะ
ราศี ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
อ่าเปลี่ยนแปลงยาก
รักใครรักจริงนะคะ
อ่าหัวปักหัวปั๊ม
หัวปักหัวปั๊มไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงยาก
เออ เออดื้อ ตาใส แล้วก็ขยันทำมาหาได้
ใช่ค่ะ
เก็บเงินเก่ง
มีพละกำลังมาก
เออชอบบันเทิงด้วย
ชอบบันชอบบันเทิง
รัก รักสวยๆงาม
ในเรื่องความโลภ ในเรื่อง
ๆอ่า
โลกิยะนะคะในเรื่องความสุขความสวยความงามนะคะเนี้ยเป็นคุณสมบัติของดาวพระศุกร์
อ่า อ่า เออตนุรักษ์
นะคะ ตนุลักษ์
ทายกิเลสกำหนัดหรือกิเลสสมบัติให้ทายสุขเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นดาวการเงินดาวความรัก
ค่ะ
แล้วก็ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็น
ค่ะ
ดาวพระศุกร์เป็นตนุรักษ์เพราะฉะนั้นก็ชอบเรื่องเกี่ยวกับการเงินนี่มากที่สุด
ค่ะ มาก
นะคะเก็บเงินเก่ง
ค่ะ
รักเงิน
รักเงิน
รักความก้าวหน้า
ใช่ค่ะ
บันเทิง
ค่ะ
ทุกอย่างเลยนะคะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอันนี้คือจุดที่โดดเด่นนะคะตอนนี้ดาวพระศุกร์ดาวซึ่งเป็นตนุรักษ์เป็นดาวประจำตัว
ค่ะ
ไปสถิตอยู่ที่ ภพ อยู่ที่
พบลาภะ
ภพลาภะอาจารย์ตอนนี้เป็นมหาอุดด้วยมีพลัง
ค่ะ ค่ะ มาก
อำนาจมากตอนนี้ได้พละกำลังที่ดีนะคะดาวพระศุกร์เนี่ย ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนตนุภพที่หนึ่งและก็เป็นเจ้าเรือนอริอาจารย์พ่วงอริมาด้วยภพที่หก
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงอะไรและแปลว่าอะไรคะอาจารย์
ค่ะ ตนุไปลาภะ
ค่ะ
ดาวพระศุกร์สถิตที่ราศีมีนมาตรฐานเป็นมหาอุด คือเรียกว่าอุดก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าโคจรเข้าไปในองศาที่กำหนดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่ามหาก็คือยิ่งกว่าอุด
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ตัวเองมีพละกำลังมากนะคะ ในเรื่องการหาลาภหาผล
ค่ะ
ในเรื่องมิตรผู้ให้การช่วยเหลือ ในเรื่องการทำมาหากินนะคะได้ลาภได้ผลได้เงินได้ทองด้วย
ค่ะ
เนื่องจากดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการเงินและโภคทรัพย์
ค่ะ
นะคะ ตัวเองมีความโดดเด่นนะคะ
ค่ะ
มีความ เอ่อ เขาเรียกว่าช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่มีออร่านะคะมีความสวยความงามนะคะ
ค่ะ
ได้เงินได้ทอง แล้วก็ได้คนช่วยเหลือสนับสนุนด้วยนะคะ แต่พ่วงมาด้วยนะคะ เป็นภพอรินะคะ อริไปลาภะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการจัดการปัญหาในเรื่องหนี้สินรับผลรายได้นะคะ
ค่ะ
ของท่านเนี่ยท่านต้องต่อสู้เหน็ดเหนื่อยแก้ไขปัญหาแล้วจึงจะนำมาซึ่งรับผลรายได้ในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะคะ เพราะดาวใดอยู่ที่ภพลาภะเนี่ยถือว่าให้คุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาตรฐานนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
มาก
สวยงามเด่นโดดเด่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ถูกธาตุ
ค่ะ
นะคะ อยู่ในธาตุน้ำราศีมีน
ค่ะ
เพราะดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำในโลกธาตุนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังอยู่บ้านของพระพฤหัสบดีอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในเรือนคู่ในเรือนวิชาการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นโชคเป็นเงินเป็นทองนะคะ พระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ
ความรู้
ความรู้สติปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้หลักความรู้ใช้ความสามารถของตัวเองก็จะประสบความสำเร็จมีความโดดเด่นนะคะอาจารย์ แต่ว่าอีกไม่นานค่ะอาจารย์
ค่ะ
ถึงวัน เอ่อ คือพระศุกร์เนี่ยจะอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยถึงวันที่ สิบสอง เมษายน เพราะฉะนั้นช่วงนี้วันนี้วันที่สามนะคะ
ค่ะ อีกเก้าวัน
อีกเก้าวัน ก็คือผ่านช่วงดีๆมาเนี่ยหลายวันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็เก็บเกี่ยวแล้วกันนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็หลังจากนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยระมัดระวังจะมีอุปสรรคปัญหา แต่ช่วงนี้ยังไม่มี
ใช่ค่ะ ช่วงนี้
แก้ไขปัญหาได้เอ่อแก้ได้เนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นมหาอุด
ดีก็แก้ได้นะคะ
เป็นอุดตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ลาภผลรายได้ได้มาจากการแก้ไขปัญหาด้วยอาจารย์
จากการแก้ไขปัญหาจากตัวเองเนี่ยเข้าไปหาลาภหาผล แล้วก็ตัวเองมีความโดดเด่น
ค่ะ
แล้วมีคนสนับสนุนช่วยเหลือ
ค่ะ
นะคะ
สรุปว่าดาวประจำตัวตนุลักษ์ตอนนี้ของท่านนะคะ ดีดาวให้คุณเออนะคะ
ดีมากใช่ค่ะ
เราไปต่อที่ดาว อันนี้ดาวสุภเคราะห์แล้ว ตอนนี้เราไปต่อบาปเคราะห์ก่อนดีกว่าอาจารย์ ดาวพระเสาร์
ได้ ค่ะ
ดาวพระเสาร์นะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีมังกร ซึ่งเป็นภพสุภะ ภพที่เก้าหมายถึง
ค่ะ ภพที่เก้าหมายถึงคันลองชีวิตวิถีชีวิต การดำเนินชีวิตนะคะ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ การศึกษาระดับสูง ผู้ใหญ่ระดับสูงนะคะความดีงามสิ่งดีงามศาสนาค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกเจ้าเรือนก็ที่ราศีกุมภพกัมมะ อาจารย์
ค่ะ
กัมมะหมายถึง
กัมมะหมายถึงหน้าที่การงานนะคะ หน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ดาวพระเสาร์โคจรสถิตที่ราศีมังกร ซึ่งเป็นภพสุภะ แล้วก็เป็นเกษตร อาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ อ่า
หรือว่าตอนนี้เราไปพักก่อนสักครู่ก่อนที่จะ ได้ รู้เกี่ยวกับดาวพระเสาร์ซึ่งตอนนี้มาสถิตที่ภพสุภะจะเกิดอะไรขึ้นนั้นตอนนี้เรามาพักกัน
สักครู่ค่ะ
ค่ะ